ครับผมก็สวัสดีนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะ กดไลค์กดติดตามนะครับ ช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในรายการไม่แท้นะจ๊ะนะครับสำหรับวันนี้นะ อ่าสำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อหลิวนะครับ อ่า องค์นี้จะออกวัดไทรทองนะ อ่าไทรทองพัฒนานะครับ ปีค่อนข้างลึกนะครับ เป็นปีสองสองแต่องค์นี้ไม่แท้นะครับ ไม่แท้ นี่เมืองกาญจน์ด้วยเห็นไหม โอเค รุ่นนี้ก็ น่าเก็บสะสมบูชานะครับสำหรับรุ่นนี้ถือว่าเป็นปีลึกเลยนะปียี่สิบสองลึกนะครับ อ่ารุ่นนี้เป็นรุ่นหกรอบนะครับ หรือว่าเรียกอีกชื่อว่ารุ่นดอกบัวห้าดอกอะไรอย่างนี้นะอ่าก็จะสังเกตนะมีดอกบัวอยู่ตรงกลาง ห้าดอกนะครับ โอเคครับเบื้องต้นองค์นี้ผิวไม่ได้ธรรมชาติเนี่ยเห็นไหมเบอร์ เนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมครับคือของแท้คมกว่านี้มากๆเลย อันนี้เกไม่ดีนะครับ แต่ก็นำมาให้ดูกันอ่าเพื่อ อ่าเป็นความรู้เป็นองค์ประกอบไม่มากก็น้อยแล้วกันดูคลิปนี้ไปก็จะได้รู้ว่าแบบนี้เป็นพระเก๊นะครับ คือถ้าเป็นเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าเก๊ดูง่ายเก๊ไม่ดีนะครับห้าดาวได้สองดาวประมาณนี้เพื่อเผื่อได้ดาวเดียวนะครับเพราะว่าเบอร์มากนะครับตั้งครับของแท้เยอะเลย ตัวหนังสือก็ไม่คมนะคำว่าหลวงพ่อหลิวเห็นไหมครับไม่ไม่คมเลย นะอ่าตัวหนังสือเนี่ยเห็นไหมครับก็เป็นโบโบอะไรอย่างนี้นะอ่าไม่มีความ คมเลยตื้นเขินไปนะครับหน้าตาหลวงพ่อ อ่าก็ไม่เป็นเม็ดเห็นไหมดวงตาเส้นเกศาตัวหนังสือคาดคาดให้หายนะอย่างด้านบนเห็นไหมครับคือถ้าเป็นพระเก๋เนี่ยทุกอย่างจะเป็นองค์ประกอบไปในทิศทางเดียวกันนะครับ อ่าผิวเหรียญไม่ตึงนะครับหูเหรียญไม่ได้นะเป็นแง่งๆอย่างเงี้ย จบนะครับ ก็ดูไว้อ่าเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางนะครับไม่ใช่ว่า จะไม่มีเก๋ที่ฝีมือดีกว่านี้ไม่ใช่นะครับมีที่ดีกว่านี้ แต่ว่าแบบเนี้ยผมก็เช่าติดมานะครับอ่าครับอ่าบางทีอ่าเหมากองมาได้อะไรเงี้ยติดติดมาก็นำมาให้เพื่อนๆดูไว้นะครับ ว่าแบบนี้มันไม่แท้นะครับ จะได้มีความรู้ได้ เวลาเราไปเจอเนี่ยไม่ว่าหลวงพ่อไหนเนี่ย ที่ ลักษณะการขึ้นของตัวหนังสือเป็นแบบนี้ผิวหลังเหรียญประมาณนี้ก็จะได้รู้ได้ทันทีเลยว่ามีโอกาสเก๋สูงนะครับตัวตัดก็ไม่ค่อยได้แบบนี้นะครับ อ่าพอพลิกด้านหลังเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยอ่าเห็นไหมคำว่าวัดไทรทองเนี่ยเลื่อนๆไปนิด นะตัวหนังสือยันอะไรเนี่ยไม่คมนะครับเบอร์เบอร์เบาๆไปนะแบบนี้ อ่าถ้าเพื่อนๆไม่เจอก็ หยิบมาส่องได้อ่าแต่ก็ไม่ต้องเช่าเพราะว่าอ่าเพื่อนๆดูจากคลิปเนี้ยก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วแหละเราก็อาจจะบางคนอาจจะอยากเช่ามาศึกษาอะไรนะครับอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะแต่ว่าวันนี้ผมมาส่องให้เพื่อนๆค่อนข้างชัดก็สามารถศึกษาไปได้เลยว่าพระเก๊เนี่ยจะรักษาเป็นแบบนี้นะครับไว้เดี๋ยวผมได้พระแท้มาเมื่อไหร่เดี๋ยวนำมาทำเปรียบเทียบกันให้นะก็ วันนี้อ่าเป็นองค์นี้ไปก่อนนะครับเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เพราะว่าพระเก๊แบบนี้นะ ก็ ศึกษาได้นะครับแต่ว่ามันอาต้องบอกว่าบางคนเขาก็ไม่ให้ดูพระเก๊เดี๋ยวติดตานะครับแต่ว่าสำหรับตัวผมแล้วกันแนะนำไว้ก็ เพื่อจะเป็นประโยชน์แก่ท่านที่ต้องการจะศึกษาว่าพระเก๊ลักษณะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ ดูองค์นี้เป็นต้นแบบได้แต่ว่าก็ แบบนี้ถือว่าเก๊ก็ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาเล่นใหม่อาจจะโดนแต่ว่าถ้าเล่นมาพอสมควรเนี่ยโอกาสโดนคงยากนะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ